การปวดหลังตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ตอนนี้ สิบสาม สัปดาห์แล้วก็ยังมีอาการอยู่เลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของอาการปวดหลังในช่วงของการตั้งครรภ์ค่ะ สามารถมีได้ตลอดการตั้งครรภ์เลยนะคะ เพียงแต่ว่าอาการปวดที่เป็นเนี่ยสาเหตุในช่วงในแต่ละอายุครรภ์น่ะไม่เหมือนกัน ซึ่งจริงๆหมอมีไลฟ์ในเรื่องของอาการปวดหลังในช่วงของการตั้งครรภ์ไปแล้วมั้งในช่วงก่อนในช่วงเดือนเดือนก่อนหน้านี้ค่ะ ถ้าหากว่ามีเวลานะคะ ลองไปชมไลฟ์ย้อนหลังตัวนี้ได้ จะอยู่ใน YouTube ด้วยนะคะ YouTube ก็มีลงไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใน Facebook ก็คือดูย้อนหลังได้เหมือนกันในเรื่องของอาการปวดหลังในช่วงของการตั้งครรภ์นะคะ ก็เอาเป็นว่าสาเหตุไม่เหมือนกันนะคะ สาเหตุในแต่ละไตรมาสไม่เหมือนกัน แต่ถามว่าวิธีการรักษาไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ค่ะ ยาพารากินได้ ยาแก้ปวดที่เป็นกลุ่มยานวดกอเอียะน้ำมันนวดใช้ได้นะคะ สามารถช่วยบรรเทาอาการได้ แต่ถามว่าช่วยให้หายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม เนื่องจากปัจจัยที่เป็นสาเหตุอะเราไม่ได้รับการแก้ไข คือการตั้งครรภ์มันแก้ไขไม่ได้ถูกไหม ยังไงเราก็ต้องท้องต่อเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำได้แค่ประคับประคองก็คือลดอาการปวดเพื่อให้คุณแม่สบายตัวมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนยาอื่นๆนอกเหนือจากนี้ถ้าหากว่าเรากินยาพาราเราไม่หายลองบีบลองนวดเราก็ไม่ดีขึ้น ลองปรึกษาคุณหมอที่เราฝากครรภ์ได้ค่ะ เผื่อคุณหมอจะมียาตัวอื่นนะคะ ที่ใช้ได้ในช่วงของการตั้งครรภ์เนี่ยมาให้เราใช้ เพราะว่าหมอไม่อยากจะให้คุณแม่ทนปวดนะ เพราะว่าอาการปวดน่ะเป็นความเครียดอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าในกรณีที่มีการปวดรุนแรงหรือเรื้อรัง สามารถกระตุ้นให้เกิดการบีบตัวของมดลูก ซึ่งตรงนี้อาจจะส่งผลให้เกิดการแท้งบุตรหรือคลอดก่อนกำหนดได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอาการปวดไม่ว่าจะปวดฟันปวดหลังปวดเอวอะไรพวกนี้สามารถที่จะแจ้งคุณหมอได้เลย เพื่อที่คุณหมอจะได้รักษาให้คุณแม่อาการปวดบรรเทาลงนะคะ ยังไงก็ขอให้เป็นการตั้งครรภ์ที่สุขภาพดีนะคะ ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลยค่ะ